สวัสดีครับ ตอนนี้พวกเราอยู่อุตตรประเทศ อันนี้คือตลาด Kasia นะครับ อยู่ใกล้ๆเมือง Kushinaga ประมาณ 3 กิโลเมตร เมื่อกี้เราก็นั่ง3ล้อมา10ล้อเยอะมาก
อันตรายมากๆ น่าสนใจมากนะครับ ตลาดที่นี่เขาเรียกว่า Kasia
Kasia
Kasia นะครับ แล้วก็มีของที่ขายมากมายเลยทีเดียวนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นพวกข้าวสาร สังเกตตรงนั้นนะฮะข้าวสารที่อินเดียจะเม็ดแปลกๆไม่เหมือนที่บ้านเราเม็ดยาวๆแล้วก็
ใช่ เหมือนปลาข้าวสาร
เล็ก
อันนี้ก็เป็นร้านขายสาหรีนะครับ
<laughs> อะไรประมาณนั้น
อันนี้ก็เป็นร้านขายรองเท้านะครับ สมาชิกทัวร์ของเราคนหนึ่งกำลังซื้อรองเท้า รองเท้าถูกมาก ประมาณ500รูปีก็ประมาณ100กว่าบาทไทยครับ